สวัสดีครับ วันนี้ผมสัญญาไว้ว่าจะ ทำ ปุ่มนะปุ่ม Navigator ปุ่มนำทางที่เราเอาไปฝังไว้ในเว็บไซต์ Blogger นะครับ คือปุ่ม นำทางไปที่ Line Official Account ของเรานะครับ เราสร้างปุ่มนั้นอย่างไร วันนี้ผมจะ ทำวิธีการให้ดูนะครับ ผมจะสร้างด้วยแอปพลิเคชัน Canva นะครับ แต่วันนี้ผมจะ สร้างเขาบน PC นะผ่านทางเว็บไซต์ของ Canva นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็สามารถใช้อุปกรณ์มือถือนะครับไปทำตามนะแต่หน้าตามันไม่ค่อยคล้ายกันนะก็ต้องบอกกันว่าเวลาทำบนมือถือนะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีตัวเมนูเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับกับการทำบน PC อ้าวเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมพาไปที่หน้าจอนะแล้วไปดูกันเลยนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าจอของเว็บไซต์ Canva แล้วนะครับ เวลาเพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ Canva ก็ไป search หา Canva อย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่บัญชีเลยนะก็จะเข้ามาสู่บัญชีของเรา ถ้าใครยังไม่เคยลงทะเบียนใช้งานครับ ลงชื่อเข้าใช้งานนะก็ลงทะเบียนนะครับ แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็จะมี Canva Canva ก็จะมี ตัว basic ธรรมดานะที่ไม่เป็นตัวที่ใช้ฟรีนะครับ กับตัว Pro นะ Pro นี่ของผมเดือนละ 229 บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีฟีเจอร์ครบถ้วนในการที่จะใช้งานนะครับ เช่นพวก Element ต่างๆ หรือภาพประกอบต่างๆ ที่เราเอามาใช้ได้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับสายที่สร้างคอนเทนต์ผมแนะนำเลยนะครับว่าควรจะมี Canva Pro นะครับ จะไปซื้อแบบ ไหนก็ได้นะครับ แบบราคา ที่เป็น education ก็ได้นะครับอ้าวทีนี้ ผมจะสร้างเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูปนี้นะฮะเป็นปุ่มอย่างเงี้ยเราเรียกว่าปุ่ม Navigator นะครับ หรือว่าปุ่มนำทางเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเขากดเข้าไป ยังไงนะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปที่ผมพาไปดูตัวอย่างก่อนนะครับ พาไปดูตัวอย่างก่อน พาดูตัวอย่างเว็บไซต์ของผมก่อนนะครับว่า เขาแสดงผลอย่างไรนะครับ <coughs> เดี๋ยว นี่เป็นเว็บไซต์ของผมนะ <coughs> ซึ่ง เดี๋ยวเราจะดูว่าวิธีการที่จะแทรกปุ่มนั้นเนี่ยแทรกปุ่มนั้นอย่างไรนะครับ ใช้งานอย่างไร ต้อง connect กับ อีกหลาย เอามาดูกันนะครับ ตัวนี้ ผมยกตัวอย่าง เวลาเราใส่ปุ่ม Navigator เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะ ผมก็จะใส่ปุ่มอย่างนี้เข้าไปนะเป็นรูปภาพอย่างนี้ตัวนี้ครับสมมติเราคลิกที่นี่เนี่ยเขาจะพาไปที่ไลน์เลยนะคลิกที่นี่ก็จะพาไปที่ไลน์ หรือจะทำเป็นรูปอื่นๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวของโพสต์นี้ผมก็จะทำเป็น รูปอย่างนี้ครับสั่งซื้ออีบุ๊กวิดีโออย่างนี้นะ อันนี้เรียกว่าปุ่มนำทางนะครับ สั่งซื้อเอกสารประกอบวิดีโอนะกดเข้าไปอย่างนี้ครับใช้ตัวของนิ้วเนี่ยแสดงให้คนที่เข้ามาได้ทราบว่าถ้ากดปุ่มนี้เนี่ยคือหมายถึงให้กระทำ อย่างที่เราต้องการเช่นสั่งซื้อเอกสารประกอบวิดีโอ บวกอีบุ๊กของผมตรงนี้ผมก็จะทำภาพไว้แล้วเราจะทำภาพนี้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวันนี้นะ ผมจะเริ่มด้วยนะครับผมจะเริ่มด้วยการที่เราสร้างนะครับไปกดที่เมนูสร้างนะสร้างเพื่อสร้างชิ้นงานใหม่นะแล้วก็ไปที่ขนาดที่กำหนดเองนะครับไปเลือกขนาดที่กำหนดเองนะครับผมจะเลือกขนาดที่ 1,200 นะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับ เป็นคูณกับ628เป็นภาพแนวนอนนะครับแล้วเราก็สร้างดีไซน์นี้นะครับก็จะได้ชิ้นงาน ว่างขึ้นมานะ ซึ่งเราก็ดูทางมุมทางด้าน ทางเมนูทางด้านขวาเนี่ยมันจะมี template ให้เราเนี่ยเลือกนะถ้าเราต้องการที่จะ ใช้ guideline template นะแต่ผมไม่ใช้นะเพราะว่าผมต้องการที่จะเอาปุ่ม ที่สร้างขึ้นมาเองนะ ดังนั้นก็จะเป็นภาพเปล่าๆนะพื้นสีขาวอย่างนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยผมต้องการตัวของ Line Icon นะครับฉะนั้นผมก็ไป search ค้นหานะก็ไปเปิด search ค้นหาจาก Google Chrome เลยนะครับแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า Line Icon นะครับ Line Icon <coughs> อย่างนี้ ครับ ซึ่งเราก็เลือกดูนะครับตัวที่มันสวยแล้วเราชอบนะ โอเคครับผมเอาตัวนี้แล้วกันนะฮะ มันจะมีพื้นหลังอยู่เห็นไหมครับมันจะมีพื้นหลังอยู่นะ ผมก็จะ save เลยนะครับ Save Image As นะครับแล้วก็เอามาเก็บไว้ในเครื่องก่อนเนาะ save เสร็จแล้ว ทีนี้กลับไปที่ หน้า Canva นะครับที่เรากำลังจัดการนะครับตัวของ ชิ้นงานนะดีไซน์ที่เรากำลังจะดีไซน์ใหม่นะผมจะดีไซน์ให้เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับให้เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย ทำตามได้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหม ให้เราเนี่ยอัปโหลดนะครับไปที่เมนูอัปโหลดนะครับอัปโหลดเพื่อเอาชิ้นงานตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เราดาวน์โหลดไว้เนี่ยเข้ามานะครับก็ไปอัปโหลดนะครับกดที่อัปโหลดนะ ซึ่งเราก็เลือกนะครับตัวของ ภาพที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้นะครับเป็นรูปภาพของ Line นะครับ Line Icon นะแล้วเราก็ ใส่รูปภาพนี้เข้าไปในชิ้นงานของเรานะครับ ใส่รูปภาพนี้เข้ามาในชิ้นงานของเรา <coughs> งั้นก็ ทีนี้ ตัวของ Canva ของผมที่เป็นตัว Pro เนี่ยครับสามารถที่จะลบ background พื้นหลังได้นะเห็นไหมครับว่า มีพื้นหลังเป็นตารางหมากรุกอยู่ตรงนี้นะผมต้องการเอาพื้นหลังนี้ออกผมก็ไปใช้เมนูนะครับ background remove นะ เขาก็จะลบพื้นหลังออกไปทันทีเลยนะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะลบพื้นหลังอย่างนี้นะครับก็ต้องใช้ตัว Canva Pro นะตัว Canva Pro หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องการที่จะผมจะใส่อย่างนี้ใช่ไหมตัวกรอบสีเขียวตัวนี้นะครับตัวกรอบสีเขียวตัวนี้ไปเพิ่มมาจากองค์ประกอบนะฮะองค์ประกอบหรือภาษาอังกฤษว่า element นะแล้วก็เราใช้รูปทรงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยม ตัดมุมอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงเขานะในสัดส่วนที่ต้องการนะครับ ผม ต้องการรูปแบบนี้นะครับแล้วตัวของรูปทรงนี้เราก็เปลี่ยนสีนะให้เป็นสีเขียวสีเดียวกันกับตัวลายตัวนี้ครับเราก็ไปเลือกเลยนะครับว่าเราต้องการสีของภาพถ่ายนี้เป็นสีเขียวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ ปรับให้เขาเข้ากับทางนี้ได้เลยนะแบบนี้ครับเสร็จแล้วนะครับก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับพิมพ์ข้อความเข้าไปไปที่เมนูข้อความครับที่เป็นตัว T นี้นะแล้วกด พอกดเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็ไปเพิ่มหัวเรื่องย่อยนะครับเพิ่มหัวเรื่องย่อยเข้าไปนะเสร็จแล้ว พิมพ์นะครับแทนคำนี้เข้าไปว่าเพิ่มเพื่อนไลน์ เพิ่ม เพื่อนไลน์ ครับเราจะพิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมเป็นตัวอย่างนะครับว่าเพิ่มเพื่อนไลน์นะ แล้วเราก็ปรับสีตัวของ ข้อความนี้ให้เป็นสีขาวไปเลือกที่เมนูสีนะครับ เมนูจัดการเป็นสีแล้วเราไปเลือกสีขาวนะอันนี้เป็นสีขาวนะครับ สีของเอกสารตัวนี้เป็นสีขาว ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนตัวฟอนต์นะครับตรงตัวนี้คลิกไป จัดการนะแล้วก็ไปเลือกฟอนต์นะฟอนต์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกฟอนต์ที่ชอบที่ต้องการนะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์พร้อมตัวอย่างตัวนี้นะแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใส่นิ้วชี้เป็นองค์ประกอบเข้าไปนะครับไปเลือกที่องค์ประกอบแล้วเราก็พิมพ์หาก็ได้นะครับคำว่านิ้วชี้อย่างนี้นะ หรือว่าคลิกเลยอะไรแบบนี้ครับ ผมก็จะได้ตัวของกราฟิกตัวนี้นะ ทีนี้เพื่อนๆดูนะครับมันจะมีตัวที่เป็นมงกุฎอย่างนี้นะตัวที่เป็นมงกุฎอย่างนี้อันนี้เป็นรูป ตัวกราฟิกที่เราใช้งานไม่ฟรีนะครับต้องอยู่ในโปรแกรม Canva Pro เท่านั้นนะครับ แต่เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะเขาจะมีลายน้ำของ Canva ติดอยู่แค่นั้นเองครับหรือไม่ก็ให้เราจ่ายเงินนะครับให้เราจ่ายเงินเป็นชิ้นๆไปนะฮะก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็แทรกเข้ามาแล้วนะครับของผมเป็นตัว Pro นะ ครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าโอเคเราคลิกตรงนี้นะทีนี้เราจะให้ภาพนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวนะโดยการใส่ Animate เข้าไปนะผมจะใส่ Animate เข้าไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อนไลน์นะครับแล้วไปกดที่ Animate นะแล้วให้ข้อความนี้ เป็น ขยับอย่างไรนะครับเราก็ไปเลือกนะมันมีให้เลือกได้หลายแบบนะครับ นี่แบบนี้หลายแบบนะครับเอาผมให้เลือกแบบบล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ตัวของนิ้วที่กำลังชี้อยู่นี้นะครับมีความเคลื่อนไหวด้วยนะครับเคลื่อนไหวอย่างไรเราก็ไปดูนะครับ ไปดูเลยนะเราชอบแบบไหนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้เอาชี้ขึ้นมาอย่างนี้ครับแบบนี้เลยนะ คลิกเพิ่มเพื่อนโอเคครับทีนี้ผมเอาแค่นี้ง่ายๆครับเป็นปุ่ม Navigator นำทางเพื่อให้ คนที่มาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับเขาไป กดแล้วก็ไปเพิ่มเราเป็นเพื่อนที่ LINE นะเราก็แชร์ได้เลยนะครับ แชร์ชิ้นงานชิ้นนี้ได้เลยนะเนื่องจากมีรูปภาพเดียวนะครับดาวน์โหลดได้เลยครับกดที่ดาวน์โหลดแล้วเปลี่ยนประเภทไฟล์นี้นะครับเป็นไฟล์ GIF ตัวนี้ครับเป็นไฟล์ GIF นี่แหละครับที่เป็นคลิปสั้นนะไม่มีเสียงนะครับ แบบนี้นะ ไฟล์ GIF ตัวนี้นะครับ เราต้องการเอา background สีขาวนี้ออกก็ได้นะครับโดยกดที่ background โปร่งใสนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือแต่ ตัวของ พื้นหลังตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับพื้นหลังสีขาวเนี่ย นะหรือว่าจะเอาไปทั้งหมดโดยที่ เอา background ไปด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นพื้นหลังสีขาวอยู่แล้วนะครับเข้ากับบล็อกอยู่แล้วเข้ากับเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ นั้นผมเอาพื้นหลังสีขาวนี้ไปด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ พอดาวน์โหลดแล้วนะครับเราก็ได้ไฟล์นะครับอยู่ในเครื่องอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก PC ของเราแล้วนะครับ เป็นไฟล์ GIF เนี่ยนะครับ หรือเพื่อนเรียกไฟล์ GIF นะไฟล์ GIF ไฟล์ GIF อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่การจัดการ ตัวของ Blogger กันครับทีนี้ผมก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ Blogger นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ Blogger นะที่เราจะเข้าไป จัดการ Blogger นะครับ <coughs> ผมก็ลองจัดการสักโพสต์หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ สมมติว่าผมเขียนข้อความอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องการที่จะแทรกเดี๋ยวผมไปแทรกในนี้เลยดีกว่านะครับผมไปแทรกในนี้เลย เอา GetExpert นี่แหละครับ <coughs> ผมต้องการแทรก ไว้ที่ ด้านล่างเลยนะครับ ตัวของภาพเมื่อกี้ ตามคู่มือเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อชุดคู่มือของผมไปแล้วนะครับวิธีการสร้าง เว็บไซต์ด้วย Blogger นะครับไปดูในส่วนของการแทรกรูปภาพนะครับเราก็แทรกรูปภาพเข้าไปแล้วอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์นะครับกดเรียกดูครับแล้วเราก็ ไปเพิ่มนะครับภาพ ที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้เมื่อกี้นะฮะ มันก็จะมาอยู่อย่างนี้แล้วเห็นไหมครับมันจะเป็นภาพ ไฟล์ที่เป็นเคลื่อนไหวนะแบบนี้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะฝังลิงก์ลงไปนะครับงั้นเวลาเราจะฝังลิงก์ไลน์ลงไปเราก็ต้องไปเอาลิงก์ไลน์มานะเราต้องไปเอาลิงก์ไลน์ของเรามานะเดี๋ยวผมไปหาลิงก์ไลน์ของผมก่อนเนาะ เพิ่ม เอาไว้ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวนะสักครู่นะครับเพิ่ม ผมเก็บลิงก์ไลน์ไว้ ตอนนี้ไม่รู้เพื่อนๆเห็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะเปิดอย่างนี้ครับเพื่อให้ดูว่าเราไปคัดลอกลิงก์ไลน์อย่างไรนะครับผมก็จะเข้าไปที่ Line Official Account ของเรานะครับ ไปที่ Line Official Account ของเราแล้วไปบัญชีที่เราต้องการที่จะใช้ ตัวของ <coughs> ลิงก์ไลน์นะครับแล้วเราก็ไปที่สร้างลิงก์นะ กดคัดลอกตัวนี้ครับกดคัดลอกลิงก์นี้นะแล้วเราก็นำมา เพื่อที่จะ เชื่อมโยงไว้กับตัวของภาพนี้นะ เรากดเข้าไปที่ภาพนี้แล้วไปกดที่เมนูแทรกหรือแก้ไขลิงก์นะครับ แล้วก็ลบ URL นะครับลบ URL ของลิงก์ของภาพเดิมนะครับออกไปนะ ปึ๊บแล้วเราก็วางลิงก์ใหม่ซึ่งเป็นลิงก์ Line Official ของเรานะครับแล้วกดคำว่าใช้แค่นี้เราก็เชื่อมโยงภาพนี้นะครับ ไว้ กับ โพสต์ของเว็บไซต์ของเราแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดอัปเดตครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปดูนะไปดูโพสต์นี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะมีตัวของ ปุ่ม นะนำทางที่เราสร้างไว้ แบบนี้เลยนะอยู่ในเว็บไซต์ Blogger ของเรานะครับถ้าเราเข้าไปดูทางอุปกรณ์มือถือเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าเต็มหน้าจอเลยตัวนี้ นี่คือวิธีการสร้างปุ่ม นำทางนะปุ่มนำทางเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ ที่เราใส่ไว้ในเว็บไซต์ Blogger ของเราครับ ก็ ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ที่ สอบถามกันเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจบไลฟ์นี้นะครับ มี คำถามอื่นๆก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ